สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาตอนกิ่งมะนาวครับ ก่อนที่จะลงมือตอนก็เลือกกิ่งก่อนนะครับ เลือกกิ่งที่มีความชันนะครับ ชันขึ้นแล้วก็ไม่แก่จนเกินไป อย่างกิ่งนี้ก็ กำลังดีเลยครับ กิ่งนี้ก็ได้เหมือนกันครับ มีความชันครับ แล้วก็ไม่แก่จนเกินไป ก็ ลงมือตัดเปลือกเลยนะครับ ปอกเปลือกออกครับ ตัดข้างล่างแล้วก็ตัดข้างบนนะครับ ความห่างก็ประมาณ2 เซนนะครับ เสร็จแล้วก็ขูดเนื้อเยื่อออกครับ เพื่อไม่ให้ กิ่งข้างล่าง ถึงกับกิ่งข้างบนนะครับ ตัดท่อน้ำเลี้ยงออกนะครับ เนื้อเยื่อ ขูดออกให้หมดนะครับ ผมจะใส่สายรัดไว้รอเลยนะครับ เวลาเราใส่อันนี้มันจะง่ายต่อการรัดนะครับ ใส่ไว้รอ ก็ นี่นะครับขุยมะพร้าวแช่น้ำยาเรียกรากแล้วนะครับ ก็ ผ่าครึ่งเลยครับ ประมาณนี้นะครับ ประกบเสร็จเลยครับ แล้วก็เลื่อนสายรัดขึ้นมารัดเลยครับ สะดวกครับ ถ้าใครไม่มีสายรัดก็ ใช้เชือกฟางก็ได้นะครับ อันนี้สายรัดมันก็จะสะดวกครับ ให้อยู่ตรงกลางแผลที่เรา ตัดไว้นะครับ แค่นี้นะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นครับ ก็ ประมาณ 45 วันนะครับ รากเขาก็จะเริ่มงอกออกมานะครับ อันนี้เก็บไว้ดึงครับ นั่นแหละครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ